สวัสดีครับผมป้อมธรรมรัตน์ครับวันนี้เดินทางไกลเช่นเคยนะครับผมเดินทางมาต่างจังหวัดนะครับไม่บอกว่าจังหวัดอะไรไปเดากันเอาเองนะครับผมกับโปรโมชั่นนะครับพร้อมล้อ Mac นะครับ Space Cub S นะครับในราคา 19,000 บาทนะครับมาเจอกับน้องเกลนะครับผมเดี๋ยวสัมภาษณ์ผู้ที่มาซื้อรถกับอีซูซุกับเรานะครับผมน้องเกลเจอพี่ป้อมได้ไงครับ
ครับอ๋อเจอกับ ทาง Facebook ครับ
แล้วไปตอน search หาดูนี่เจอเซลล์หลายคนไหมครับ
ก็เจอหลายคนนะครับ
เจอคนคิดยังไงครับถึงเลือกพี่ป้อมเพราะว่าหน้าตาพี่หล่อด้วยใช่ไหมดูจาก Facebook แล้ว
เพราะว่าราคาดาวก็ไม่แพงอย่างเงี้ยพี่
ราคาดาวไม่แพงอ๋อน้องเกลเลือกเป็นโปรโมชั่นอะไรไปครับตอนที่ซื้อไป
ครับ ไอเป็นโปรโมชั่น19,000ครับ
ครับผม 19,000 บาทนี่คือได้อะไรบ้างครับ
19,000 บาทครับ
ครับผมก็จะเป็น
ได้ ล้อ Mac นะครับ
ได้ล้อ Mac
ครับ
ได้เป็นชุดแต่งไป
ครับล้อ Mac ชุดแต่ง ครับ
19,000 บาทนี่คือจบเลยใช่ไหมครับผม
ครับจบเลยครับ
ครับผมแล้วรอรถเนี่ยครับรอสัญญาณนานไหมครับ
ไม่นานนะครับ
ไม่นานนะครับผมแล้วก็ตั้งแต่เช้าวันนี้ลางานใช่ไหมครับลางานไม่ได้ทำงาน
วันนี้หยุดนะครับ
วันนี้หยุดลุ้นไหมตอนเช้าว่าพี่จะมาส่งหรือพี่จะหายไป
ก็ <laughs> ลุ้นนิดนึงครับ
ลุ้นนิดนึงก็แสดงว่ายังมีความระแวงอยู่ว่าถ้าเกิดโอนตังไปทางออนไลน์เนี่ยรถมันจะได้จริงไหมหรือจะโดนมิจฉาชีพโกงใช่ไหมก็จะระแวงอยู่นิดนึงแต่พอรถมาถึงแล้วก็สบายใจขึ้นนะครับผมอ่ะแล้วน้องเกลถ้าเกิดพูดถึงการซื้อออนไลน์กับซื้อรถเนี่ยครับรู้สึกสบายใจขึ้นยังครับผม
อ๋อสบายใจครับ
อ๋อโอเคนะครับนี่แหละครับผมป้อมธรรมรัตน์ครับผมที่ปรึกษาการขายบริษัทอีซูซุเสรียนต์กำแพงเพชรจำกัดนะครับผมเราเดินทางมาส่งรถถึงบ้านนะครับดูแลลูกค้าถึงที่นะครับผมแล้วก็ขอบคุณน้องเกลมากนะครับที่เลือกพี่ในการออกซื้อรถนะครับออกคันต่อไปอย่าลืมเรียกพี่นะครับผมฝากอะไรถึงพี่ป้อมนิดนึงครับผม
ครับ
มีอะไรถึงพี่ไหมอยากจะระบายอะไรในใจไหมพี่
อ๋อไม่มีครับไม่มีนะครับ
ไม่มีครับผมโอเคครับผมแล้วน้องเกลขอลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมป้อมธรรมรัตน์ครับที่ปรึกษาการขายบริษัทอีซูซุเสรียนต์กำแพงเพชรจำกัดครับผมขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณครับ